โอเคเอ๊ะโอเคอะรอด้วยอ่ะไปอือ it's a b l a c ป pool โอ้ l เป k pool h ร์สสวยไหมสวยไหมฮะโอ้นู่น c ี่ l e d Blackpool Tower you พู t Blackpool Tower สิ โอ้ oh, มันกินอะไรมันแย่งอะไรกันไปดูสิ Oy. โอ้ย No we can't scare them โอ้มันแย่งแย่งแย่งขนมปังมีคนให้ขนมปังมันเอ๊ะเขาไม่รู้หรือไงว่าห้ามให้อาหารนก่ะเออเขาห้ามให้อาหารนกลูกนะกันเพราะว่า <derivatives> มันจะทำให้อะไรเล่าออ้ยมันเกือบชนป้ายเห็นปะ เออมันคาแต่คาบขนมปังไปแล้วตุ๊กตุ๊กอ่าไปไปเมืองไทยเที่ยวเที่ยวหน้าเราจะไปขี่ตุ๊กตุ๊กกันโอเคไหมอ่าทำไมอ่ะอ๋อจะุ๊กตุ๊กเหรอไม่ตกหรอกก็นั่งจับแน่นแน่นไงโอ้ของเล่นโอ้ว้าวแล้วก็ดี โอ้ว้าวิเนี่ยเนี่ I เน w ่ย h ็อกซิ่ this. เ h t พอชอบตอนเด็กอยู่เล่นเออทำเล็บอีกปะฮะทำเล็บปะเ่ยเนี่ยเนี่ยเอน่ย ทำไหมอะไรแล้วก่ like ่นาวินเทอร์การ์เดนอ๋อหนูเคยมาโชว์นี่เหรอ โชว์เรื่องอะไรตอนนั้นน่ะหนูเล่นเป็นอะไรนะทานตะวันว่าดอกทานตะวันหรือเปล่าโอ้แดนซิ่งโอพอเห็นหนูใส่ชุดดอกทานตะวันเอ้ยเหมือนแพนกวิดหรือเปล่าโอ้โหนี่ร้านอิตาลีนี้น่ากินไหม Show was done. I was crying because I missed the winter show was garden was because garden. done, the อจ่ายูอยู่ใ,ใกล้ๆยู่ก็มาหาได้นี่วิเทอร์การ์เด้นแค่ตรงนี้นี่เองโอ้เพอร์เฟกต์เนลแอนด์บิวตี้เออร้านนี้เป็นของคนเวียดนามนะเนี่ยร้านร้านน้ำอะ่ะเ yeah, ออเขาชื่อชื่อน้ำเจ้เ yeah, อย่าพูดดังอย่าทำพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยเมาเมาเ <See now. S 1> ออเขาเม,า,มาเมาเหล้า เม,มาเหล้าทำพูดภาษาอังกฤษไปทางนี้ที่ไปทางนี้ yeah, ทางนี้ทางนี้นี่ไปเข้าข้างหน้านี่เดี๋ยวไปเข้าข้างหน้าก็จะเห็นไอ้เอี๋ยวไปดูไปดู <c oughs> เดี๋ยวรอรอครับไปก่อนโอ้โว้าว look at oh. this คนนี้ชื่ออะไรมูหลันปะออวนี้มโอ้มิกกี้เมาส์โอ้สวนน่ารักอะโอ้โอ้อยู่ชอบไหมพีเตอร์แพนอะอะไปไปไปเข้าข้างหน้าเลย ไปเข้าข้างหน้าเลยมันจะผ่านร้านโอ้โหพ่อเดี๋ยวพ่อมาวัดสายตาค่ะเดี๋ยวพ่อจะมาถามก่อนเดี๋ยวพ่อถามเขาก่อนพ่อจะมาวัดสายตา คนเยอะต้องจอง

ไอลิฟคอรดอะโอ้เออก็ยูสแกนอ่ะเหงาแตกซิกเลยวันนั้นน่ะน่ากลัวโอ้โ้โซน่ากลัวนะเห็นปลเนี่ยโอ้ไม่เอาอ่ะโอ้ปอมด้วยนี่ ไม่จริงนี่หว่ะ yeah, yeah, จริงปะ่ะแค่เป็นรูปปั้นใช่ไหมไม่น่ากลัวใช่ปะ่ะ yeah, เออไม่ไม่ใช่ของจริงเนาะ <Yeah. S 1> เออของปลอมนี่หว่า <c oughs> โธ่โกหกกันซะได้อ๋อ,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 อไม่จริงเนี่ยว่าทำซะน่ากลัวทำซะน่ากลัวเลยเนาะ มันเหมือนอะไรนะที่อยู่ตามโบสตามวิหารน่ะเขาเรียกอะไรนะลูกที่อยู่ตามโบสตามเชิดน่ะอ่านให้พ่อฟังหน่อยมีอะไรมั้งยหรอ๋อมันแค่จะอคริปปี้นิดหน่อยเนาะไหนอ๋อ เออที่ที่ที่เราไปที่ไหนนะที่เอ่อที่ลอนดอนน่ะดันเก้นที่ลอนลอนดอนอันเขาคงมีหนวดมั้งลูกเออเห็นว่ามีหนวดเนี่ยมีเบียเบียเบียอะไรเนี่ยดักชั่เออโอ้น่ากลัวจังเลยโซนน่ากลัวน่ะเออมคอตรูมโอ้ย พวกเนี้ยโอ้เรมีหลายโซเลยนะนี่มันจริงป่ะไหนยังแม่มหยังเมืองเงียบเหงาอยู่ตรงนี้คุยคุยตรงเนี้ยอืม ก็มันมันกลวงข้างในมั้งข้างในมันกลวงหนูหลบเขาลูกหลบเขาลูกเ <c ười> ดิเอะเออเด็ิ่ <c ười> <c ười> เออโอ้โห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 งี้ยแต่เขายังไม่เปิดว่าอู้มีหลายตัวนี่พันเองดูน <unanim ous> ั่นมีกี ए? ่ต <Do Enfin wer> ki> ัวหนึ่งสองสามสี่ทำไมพ่อเพิ่งเห็นออ่าไปเดินไปดูตัวนู้นที่เดินไปดูก่อนแม่จะมาเนี่ยโอ้มีหลายตัวเลยเนี่ยโอ้โซน่ากลัวตัวนี้อะไรเนี่ย บอยู่จุกจุกกลัวเฮ้ยไม่เต้นนะนี่อยู่อยากเป็นน้องสายไงถามน้องสายถามน้องสายดิน้องสายทำไงฮะไม่ใช่ก็พ่อบอกแล้วว่าเราจะมาข้างนอกกันถ้าถ้าเขาตามหาเออแล้วเราไปรอที่เน็กกันป่ะเดี๋ยวรอรอข้ากลอง เง่นเห็นไหมเขายังถ่ายเงินไม่เสร็จคิวมันยาวเอาอ่านตัวนี้ที่ตัวนี้อะไรเนี่ยซิสเตอร์อะไรเนี่ยฮะโอ้ s i s t e อร์อยากซิอยู่ก็สีชมพูตลอดนั่นแหละ yeah, like? อ่ะไปดูดัดเกลนต่ออ่ะปเดิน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  เอาไปทางนี้งั้นเราไปรอที่นิกเลยยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยมั้งไว้ชีไปแล้วไปไหนอ่ะ แล้วเราไปนี้กันเดินเดินไปทางนี้ไม,ไกกไไม่ก็ไปทางนี้ไงก็เข้าทาง้เข้าประตูหน้าถึงเน็กเลย